ส่งท้ายปีกินจนตัวแตก ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ คอมเมนต์เข้ามานะ ปีใหม่ค่ะ กินฉลองกันที่บ้าน ขนม จัดเต็มทุกมื้อ เช้ากลางวันเย็นกลางคืน มันหยุดไม่ได้นี่นะ และไปทริปทะเล ปลาเอ่ย กั้งเอ่ย กุ้งเอ่ย นี่ยังถ่ายไม่หมด ตบด้วยของหวานไปอีก มันหยุดได้ที่ไหนคะ มากับครอบครัวต้องจัดเต็ม ตกดึกปาร์ตี้ อ่ะ กินไม่หยุดเช้ามามีของกินต่อ อุ้ย อ่า แล้วดู มันปิ้นแล้วจ้า สัดส่วนมันเกินจ้า แต่เราต้องเข้าโปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี Challenge แล้วนะคะ กลับมาต้องกู้ร่างให้ได้ วันนี้ day หนึ่ง กิน Fusion X เช้าเย็นควบคุมแคล ไม่ต้องอดแถมได้สารอาหารครบ เราต้องเอาไขมันที่ปิ้นปิ้นตรงนี้ออกไปให้ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวจะไปทริปทะเลต่ออีก เราต้องเอาออกให้ได้ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้หนูดี เจ็ดวันนี้ด้วยนะคะ และมื้อกลางวันค่ะ อยากกินอะไรก็กินนะคะ แต่กิน อี ดับเบิลยู ตามด้วยนะ วิตามินและกรดอะมิโน ช่วย burn ช่วยกระชับสัดส่วน สดชื่นตลอดทั้งวัน ไม่ต้องพึ่งชากาแฟให้มันอ้วนหนักไปกว่าเดิม ฝากติดตาม TikTok หนูดีด้วยนะคะ เจ็ดวันกู้ร่างสู้ๆ